วันนี้เราจะทำ Chicken Cordon Bleu นะครับ หรือว่าอกไก่ยัดไส้ด้วยแฮมกับชีสชุบแป้งทอด วันนี้ผมจะเสิร์ฟกับ green salad นะครับ แล้วก็น้ำสลัด vinaigrette ก่อนอื่นผมก็จะยัดไส้อกไก่ด้วยชีสกับแฮมนะครับ ก็ แฮมเนี่ย ก็เหมือนเช่นเคยครับ แล้วแต่ชอบเลยจะใช้ smoke ham อย่างผมก็ได้ หรือว่าจะเป็นแฮมธรรมดาทั่วไปที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกัน ส่วนชีสก็จะเป็นชีสเนื้อนุ่มครับ ก็ได้หมดเลยเชดดาร์ชีสก็ได้หรือมอสซาเรลล่าก็ได้นะฮะก่อนก็เราต้อง เจาะรูมันก่อน เพื่อที่เราจะเอาแฮมกับชีสใส่เข้าไป ทำลักษณะเหมือนเป็น กระเป๋าเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะนำแฮมกับชีสเนี่ยม้วนเข้าด้วยกันนะครับ ก็ม้วนเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะใส่เข้าไปใน ช่องที่เราเจาะเอาไว้ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทย หลังจากเราหมักด้วยเกลือกับพริกไทยแล้วเนี่ย เราก็จะกลัดมันด้วยไม้กลัดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ไส้ที่เป็นชีสกับแฮมเนี่ยทะลักออกมา เรียบร้อยแล้วเราก็จะ นำไปชุบแป้ง แป้งเป็นแป้งทอดกรอบ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ก็ สุดแท้แต่ ตามด้วย ไข่ไก่ สุดท้ายด้วยเกล็ดขนมปัง หรือว่า bread crumb นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาตั้งน้ำมัน เราจะใช้ความร้อนปานกลางนะครับ น้ำมันก็เยอะหน่อย น้ำมันท่วมเลย ผมจะใช้น้ำมันปาล์มเพราะว่าจุดเดือดมันจะสูง มันก็จะเหมาะกับการทอดมากกว่าน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมัน มะกอกหรือน้ำมันอื่นๆนะครับ ตอนนี้เราก็รอน้ำมันร้อนเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการทอดไก่ แต่ก็ระหว่างที่รอก็ผมอาจจะทำสลัด dressing หรือว่าน้ำสลัดไว้เลยก็แล้วกัน ก็เป็น vinaigrette นะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ น้ำมันมะกอกกับ balsamic vinegar สีดำ น้ำส้มสายชู balsamic นะฮะ ก็3 ต่อ 1 ส่วน น้ำมัน 3 ส่วน แล้วก็ balsamic vinegar 1 ส่วน แล้วแต่นะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็สามารถเพิ่มสัดส่วนได้ตามชอบเลย แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงนะครับ หยิบมือนะครับ pinch of salt นะครับ แล้วก็ พริกไทยป่น นะฮะ คือจะแค่นี้เลยก็ได้แล้วเราก็ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้มันเข้ากัน มันก็จะเป็น น้ำสลัด vinaigrette ก็เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยตัว น้ำมันกับน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะแยกจากกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันแยกจากกันเราใส่นี่นิดนึงคือมัสตาร์ดเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างน้ำมันกับน้ำส้มสายชู นิดเดียวนะครับไม่เยอะ อาจจะสักปลายช้อนชาลงไป แค่นี้เอง แล้วก็เขย่า นี่มันก็จะไม่แยกจากกันแล้วครับมัสตาร์ดเนี่ยนอกจากที่จะเป็น emulsion เชื่อมระหว่างของเหลว2อย่างเข้าด้วยกันคือน้ำมันกับ vinegar แล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มรสชาติด้วยความเผ็ดหอมของ เม็ดมัสตาร์ดนะครับก็จะทำให้น้ำสลัดเราน่าสนใจมากขึ้นโอเคน้ำมันร้อนแล้ว เราจะทอดด้วยไฟกลางๆ ต้องหรี่นิดนึง ผมว่าไก่เราก็น่าจะสุกได้ที่ดีแล้วนะครับก็จะพักไว้ก่อน ก่อนที่ เราจะจัดเสิร์ฟเราก็จะต้องทำ green salad นะครับก็แล้วแต่ครับก็ lettuce ก็แล้วแต่เลือกผักที่เราชอบ อะไรก็ได้ ตามที่เราชอบเลยแล้วก็กับน้ำสลัด vinaigrette เมื่อกี้ที่เราทำไว้ นะฮะ มือเลยครับ อันนี้เราก็ได้สลัด เรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับ Chicken Cordon Bleu กับ green salad vinaigrette dressing ครับอันนี้ก็มาถึงช่วงที่ผมชอบที่สุดก็คือกินกินกินนะครับดูที่ ความเยิ้มของชีส ทำให้คนที่คุณรักกินเชื่อผม ง่าย แล้วก็ ถึงแม้มันจะเป็นอาหารจานทอดแต่เราก็มีสลัดมันก็ไม่อ้วนมากจนเกินไป